การแข่งขันสนุกเกอร์อาชีพสะสมคะแนนรายการที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทรู อุบลราชธานีคัพ สองพันสิบสี่ ปิดฉากลงแล้วครับที่เนวาดามัลติเพล็กซ์จังหวัดอุบลราชธานี การแข่งขันในรอบ wild card นะครับ ระบบ สี่ ใน เจ็ด เฟรม ต๋องสิทธิ์ชอยครับ รัชพลผู้อบอ้อม อดีตมือ สาม ของโลกครับ แล้วก็เพิ่งได้แชมป์หกแดงประเทศไทยออกคิวสุดคมครับ เอาชนะนพวัฒน์สิงห์มานกสุขสำราญ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม และในรอบเดียวกันนี้นะครับ ตี พี ที เอส ครับ โอภาสสุวรรณราช เอาชนะศักดิ์สิทธิ์วรรณแสง มือ wild card ของเจ้าถิ่นไป สี่ต่อหนึ่ง แล้วก็แมนนครปฐมธนวัฒน์ธีรพงษ์ไพบูลย์แชมป์เยาวชนเอเชีย ฮักคิว ประวิทย์วรรณแสง สี่ต่อหนึ่ง เฟรม มาถึงการดวลคิวในรอบ สิบหก คนสุดท้ายครับ ขวัญสระบุรี สุชาครีพุ่มแจ้ง เจ้าของแชมป์รายการสะสมคะแนน สอง รายการในปีนี้ แล้วก็มือหนึ่งประเทศไทย เอาชนะตี พี ที เอส ไป สี่ต่อหนึ่ง ทำเบรกสูงสุดครับ ทำแต้มไป เก้าสิบ คะแนน ขณะที่แจ็คเชียงใหม่ครับ สุพจน์แสนล่า อดีตแชมป์เอเชียและเยาวชนเอเชีย เอาชนะหนูดาวดึง นพดลนพจร อดีตแชมป์สมัครเล่นโลกไป สี่ต่อสอง เฟรม ทางด้านอิสรากะชัยวงศ์ครับ แชมป์เอเชีย สอง สมัย แล้วก็แชมป์ประเทศไทยครับ เมื่อปีที่แล้ว เอาชนะชายโซโหครับ สมชายกาวสำราญ สี่ต่อหนึ่ง เฟรม มาที่อีกหนึ่งคู่เอกครับ ในรอบ สิบหก คน ต๋องสิทธิ์ชอยเจอกับอ้วนสอยดาว แสงชัยเสสุตา รองแชมป์เยาวชนประเทศไทย หนึ่ง สมัยวัย ยี่สิบสี่ ปี ต๋องโชว์ฟอร์มทำ century break ครับ เป็น century break แรกในรายการนี้ หนึ่งร้อยหนึ่ง แต้ม ก่อนจะเข้าเบรก ห้าสิบสาม แล้วก็ ห้าสิบเก้า ใช้เวลาแข่งขัน ห้าสิบเจ็ด นาทีครับ เอาชนะอ้วนสอยดาวกลับไปสาวดอย สี่ต่อศูนย์ เฟรม แล้วก็คู่สุดมันประจำรอบนี้อีกคู่หนึ่งครับ ตัวเล็กสำโรงครับไพฑูรย์ผลบุญ เอาชนะบิ๊กสระบุรีไป สี่ต่อสาม โดยที่เฟรมสุดท้ายนะครับ ต้องหยิบดำขึ้นมาตั้งใหม่ ก่อนที่ตัวเล็กจะชนะไปอย่างหวุดหวิด เกมมาถึงในรอบ แปด คนสุดท้ายครับ ตัวเล็กสำโรงนั้นดวลกับขวัญสระบุรี แล้วก็ขึ้นนำก่อนถึง สามศูนย์ ครับ แต่ว่าโดนลีลา slow but sure ของขวัญตามเสมอเป็น สาม เท่า โชคดีครับ ตัวเล็กกลับมาชนะไป สี่ต่อสาม เฟรม เข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ขณะที่คู่เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดครับ อิดจัน อิสรากาชัยวงศ์เจอกับแจ็คเชียงใหม่ สุพจน์แสนล่าครับ อิดจันนั้นขึ้นนำไปก่อน สามต่อหนึ่ง เฟรม แจ็คไม่ยอมตายครับ กลับมาตีเสมอ แล้วก็เข้าเบรกในเฟรมตัดสินครับ แปดสิบเจ็ด แต้ม เอาชนะไปได้ สี่ต่อสาม เข้าไปดวลกับตัวเล็กสำโรงในรอบรองชนะเลิศ ขณะที่ต๋องสิทธิ์ชอยครับ เจอกับหยิกสำโรงพิสิทธิ์จันทร์ศรี ปรากฏว่าต๋องแพ้ไปอย่างพลิกล็อกครับ สี่ต่อสอง เฟรม โดยหยิกนั้นออกมาแทงในเฟรมที่ หก นะครับ ไม้เดียว หกสิบเก้า แต้ม เข้ารอบไปเจอกับซิมรุ่นเล็กครับ แมนนครปฐมที่เอาชนะรมสุรินทร์ครับ สี่ต่อสาม เฟรม มาถึงเกมในรอบรองชนะเลิศครับ คู่แรกตัวเล็กสำโรงครับ เจอกับแจ็คเชียงใหม่ ปรากฏว่าตัวเล็กนั้นออกคิวได้อย่างสุดยอดจริงๆครับ เบรกไป หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แต้ม ก่อนจะเอาชนะไปขาดลอยครับ สี่ต่อศูนย์ เฟรม ขณะที่อีกคู่นึงครับ แมนนครปฐมเจอกับหยิกสำโรง ปรากฏว่าแมนนครปฐมครับออกคิวเข้าเบรกยาวครับ หกสิบสี่ กับ หกสิบหก เอาชนะไปได้ สี่ต่อศูนย์ เฟรมเช่นกัน และนี่เป็นครั้งแรกครับที่รอบรองชนะเลิศไทยแลนด์แรงกิ้งนั้นจบลงด้วยเกมศูนย์ถึงสองคู่ มาถึงเกมนัดชิงชนะเลิศครับ มีพลตรีนิรุตเกตสิริ รวมกับคุณสินธุพูลสิริวงศ์ครับ นายกสมาคมกีฬาบิลเลียดแห่งประเทศไทย แล้วก็คุณวิทยวัฒน์พันนิกุลครับ รองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีร่วมเป็นประธาน ตัวเล็กสำโรงครับ เจอกับแมนนครปฐม ตัวเล็กนั้นออกคิวได้อย่างเฉียบขาดครับ สี่ เฟรมที่เขาเอาชนะได้ เบรกไป แปดสิบห้า หกสิบหก แปดสิบเจ็ด และ ห้าสิบเอ็ด ครับ เอาชนะแมนนครปฐมไปได้อย่างงดงาม สี่ต่อสอง เฟรม ตัวเล็กนั้นคว้าเงินรางวัลไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท พร้อมกับเบรกสูงสุดครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แต้มไปอีก สองหมื่น บาท และนี่เป็นการ comeback เป็นแชมป์แรกในรอบ หก ปีครับของตัวเล็กสำโรง